สวัสดีครับ วันนี้ เซต้ามาเตะบอลกับเพื่อน ชื่ออะไรครับ
ชื่อบูมครับ
อ๋อ มีแฟนนะครับ
ยังครับ ชื่อบูมค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ยามสะอาดครับ
อ๋อ มอะไรม
ม.2ครับ
2นะครับ เป็นเพื่อนเซนต้า ตะ
ยิงผิดท่าเจ็บมากเลย
เอา ไปถ่ายหน่อยลูก
ถ่ายอะไรกัน
ไปถ่ายต้นกล้า
อ่ะอยู่นะ
เอาอัดอยู่
โอ้โซ
อัดแล้วก็ลงเลย ต้นกล้าสัมภาษณ์ต้นกล้าหน่อยเลย ประตูเมืองทองนี่ไงเมืองทองกับบางกอกกล้าแข่งกัน
เฮ้ยแมตช์การยิงพี่จะหยุดโลกกันเหรอ เฮ้ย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  เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ พอใจยังพ่อ
เอาอีก10 นาที โน่นไปอัดต้นกล้าหน่อย
ฮะได้ อุตส่าห์มาแล้ว ผมทำงานเสร็จเลยเนี่ย
อ้าวใครยิง
ผมนี่แหละ ผมจะยิงให้ออก
เดี๋ยว มองไม่เห็นประตู
ปิดก็เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เอาโรนัลโดยิงไหมโรนัลโด บางกอกกล๊าสกับเมืองทองแข่งกัน
ดูของจริงดีกว่าดูของจริงดีกว่า
เอา อัดบูมอัดบูม
ตอนนี้นะครับเขากำลังเลี้ยงลูกไปแล้ว กูไม่รู้จะพูดคนเดียวทำไม แต่เฮ้ย มีการเล่นท่าแบบ1 EA ด้วย ทั้งสองฝ่ายกำลังเล่นท่าแข่งกัน ไม่ใช่เตะบอลแต่เล่นท่า <laughs> ถ้าสวยอย่างเดียวฝีมือไม่มี อ๋อพลาดคนเราผิดพลาดก็ได้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เล่นกันนะครับ
ต้องใกล้ๆก่อนไม่งั้นเข้าไม่ได้
เนาะ คนนู้นเขาก็เล่นกันอยู่แต่ว่าเราจะยุ่งเลยเราจะตายได้ เฮ้ยเฮ้ยท่า เฮ้ย มีแต่ท่าไม่มีฝีมือ เฮ้ย เฮ้ยยิงมาทั้งตัวก็ยังไม่เข้า พยายามจะยิงสามเหลี่ยมแต่ก็ไม่เข้า ตอนนี้ เขาจะยิงแล้ว ยังไง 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 <laughs> เมื่อกี้ยิงใช่ไหมเมื่อกี้ยิงใช่ไหม <laughs> เฮ้ยมีการอาฆาตแล้วอ่ะเอาจริงแล้วอ่ะ ถ่ายมุมนี้เลยนะเพื่อเห็นชัดๆให้แบบ third person เหมือนเล่นเกมอยู่ ใช่อีกแล้วเฮ้ย
เข้าครับ เข้า
เก่ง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 
เข้า Santa เทคยิงไหม
ได้ เดี๋ยวยิงไม่ก็ถือกล้องไปเลย ฮะ